สบายดีทุกคน วันนี้เราก็สิออกไปวัดโบสถ์กันเนาะสิเป็นจั่งใดนะ ถ้าเบิ่งกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำในคลิปต่อไปนะคะ <laughs> และจะไม่พลาดสาระดีๆและไม่มีสาระค่ะ บ๊ายบาย ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็สิไปท่ารถแท็กซี่อยู่คณะเนาะ
Little bear, not bird, just only bear. Not bird now.
How to subscribe for uh, channel? Chose.
He just he just says กล้องไหน just only กล้องไหน One thousand. วัดสิงห์เนี่ยมีพระธาตุใช่ไหมครับวัดสิงห์คือมีพระธาตุใช่ไหม
ครับ
วัดท่าซุงเนี่ยมันมี วังข้างคาว ทางไม่ไกล
ไปกันครับ
ก็ไม่ไกลมันคนละฝั่งกับวัดโบสถ์ฝั่งคนละฝั่ง แต่จริงมันมีแล้วนานๆแล้วหลังมา ข้างวัดวัดท่าซุงอะ
นี่ตอนนี้ทุกคนเราก็มาฮอดวัดโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
In Thailand, only one.
คนหลายแฮงเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุด ป้าทุกคนปลาก็คือแบบหลายแฮงเป็นตาสะอ่อนขนาด ฉันก็สิมาเกลือปลากันเนาะ บัตรก็คืองามแฮงทุกคนเอ้ยตาสะอ่อน อืม คนเพิ่นก็สิมากราบไหว้พระหลายเด้อ นี่ก็สิเป็นหลวงพ่อโสธรเนาะอยู่ที่วัดโบสถ์สามโคกเนาะอยู่อ่าปทุมธานีนั่นเองทุกคน ก็คือแบบใหญ่แฮงดู เฮ้ยสวยงามหลาย สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่อ่าวัดโบสถ์เนาะอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตพรหมารังสีเนาะคือแบบใหญ่แฮงเนาะตามที่กุ้งเห็นมาน่าจะใหญ่สุดในไทยเนาะอันนี้ฟังนี้ดีด้วยอาจจะอาจจะ <laughs> ใหญ่มากๆก็คือสวยมากเลย
นี่ก็จะเป็นศาลาเจ้าพระยาปทุมธานีนะคะ ข้างในก็จะมีท่าเรือด้วยนะคะ
เนาะ
สองคนเลย
นะ
คนลาวค่ะ
อ๋อคนลาว คนเขาในคนลาวบอกครับ
<laughs> ครับผม
แม่นครับ
คนลาวกับอีสาน
เออครับ
น้องเป็นดอกเด้ออีสานใต้
อีสาน
<laughs> อีสานใต้
อืม
อืมอีสาน
อีสานใต้ปักเซ่
ลาวด่วนๆด้วยแหละ
ปักเซ่
โอ้สวยมาก เป็นไงวันนี้ เต็มสิบให้เท่าไหร่
คือคืออย่างเอเบเยนครับ
เอ๊ะมันยัง <laughs> มันเย็นอยู่
โอ้เพิ่งเพิ่งขึ้นมาเนาะโรงเรียนก็ได้
เออ
Mister Lau,
ครับผม
please hurry up.
อ่า
Here.
ไปไปไป วัดยังเกาะ
Yes sir ให้มา
ไปวัดยังเกาะ
วัดท่าซุง
วัดท่าซุง
วัดท่าซุงภาษาลาวท่าซุง
อืม
<laughs>
นี่บ่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
นี่บ่
ในวันนี้บอก
ท่าซุงนี่บ่ คือยังบ่แม่น
โอแมนวันนี้มันก็ละวัดแล้วนี่
ไหน
ตัวบีเราด้วยตัวบีตัวบีเราเชบีเชบีเนาะ
ตัวบีตัวบีကောင်းနေကောင်းနေ
อืม
กล้องนี่แปลว่า
ว่าดีอร่อย
แปลว่าดี ดีอร่อย
นี่ละ
นี่บ่ครับ
ဘယ်လောက်လဲဘယ်လောက်လဲ
อ๋อ
มันเอาบู
ฮัลโหลลง
ไม่ต้องการ
အော်ရှင်ကြောင်ဘန်းမဲ
บลูบลูยี่
ว้าว
အဲ့ဒါကြီးဘလူး
สวยมาก
ทางเขาหมองไหนบ่หลวงพี่ นี่เลยบ่
ဒါဘာကြီး อันนี้ได้เลย
เจ้าเลยเนี่ยคนเจ้าเลย
ဘုန်းကြီးကြောက်ပါလာတယ်
ဟုတ်တယ်ဖေဘာလို့တီဘုန်းကြီးကောဘုန်းကြီးရ တယ်ဘုန်းကြီးကျောင်းလာ
Why Why do we come to the monastery temple? Why?
เอออยากอยากไปนะปากกายอ่ะ
วัดลงนะ
ไปที่ได้ อยู่
Actually, we should go to Tamakai, right?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
I never been there.
Well, okay, let's go. We we don't get rid of here. Let's go to Tamakai.
ว้าว beautiful
Let's go see the uh, Batman first.
สวยมากๆ
มันสิไปได้บ่วัด
Well,
ธรรมกายอ่ะ
there, there's nothing to.
เว้าเว้าเว้าภาษาจีนได้บ่
นี่เฮามาฮอดแล้ว เว้าได้ นี่เฮามา
กำลังถ่ายอยู่
เว้าจีนได้หน่อยนึง อันนี้คืออีหยังก่อ ป้าเห็นเจียแล้วเห็นเจียแล้ว <laughs> ภาษาไทยเอิ้นค้างคาวนะคะทุกคน แต่ภาษาลาวเอิ้นเจีย เจียเจีย นี่ เป็นธรรมศาสตร์ก็คือแบบงามแฮง อู้อันนี้ปกติก่อสร้างนะเป็นเฮ็ดก่อสร้างอยู่ฝั่งหลัง อันนี้ก็สิเป็น นี่ค้างคาว ภาษาลาวเอิ้นเจียเด้อ นี่ วู้สิบินแล้วสิบินแล้ว
โอ้ยมาหลายแท้
ป๊าด
ป๊าด
<laughs> ทุกคนก็คือแบบหลายแห้งแล้วจะเป็นตาย้าน เอาเบิ่งพุ่น แซวๆอยู่
Is that okay?
เนี่ยได้ภาษาใหม่อีกแล้วเนาะ
เอาไม่ไกล
ภาษาพม่าเพิ่นก็คือ เดนโน ก็คือเจียบ้านเฮา อ่าค้างคาวภาษาไทย <laughs>
หลายเนาะ
เรื่องค้างคาวเนี่ยนะ
ครับ
คือมันเป็นในภูมิประเทศเราอาตมาดูว่ามันเป็นถิ่น ที่เหมาะกับเขาอะ
ครับ
เพราะสัตว์บางอย่างเนี่ยมันต้องมีจุดหนึ่งที่องค์ประกอบ
อ๋อ
สมัยก่อนเมื่อก่อนแถวเนี้ยมันจะเป็นสวน อย่างตรงนู้นบ้านอาตมาอยู่ที่เกาะใหญ่
อ๋อ
มันเป็นสวนมะม่วงสวนอะไรเนี่ย
ครับ
แถวเนี้ยมันจะแหล่งอุดมสมบูรณ์หมด การกินก็ยังง่าย
อ่าฮะ
อีกอย่างชาวบ้านเขาก็ยังไม่รังแกสัตว์
ครับ
มันก็อยู่ ก็เลยไปไหนก็อยู่ผูกพัน และเป็นสิ่งที่พวกนี้มันสัตว์เลี้ยงลูกนมจะอยู่ มันก็ต้องหาที่ดีที่ปลอดภัยที่เซฟ
อ๋อ ใช่ใช่
ปกติที่อื่นก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่ปลอดภัยเขาก็จะไม่อยู่
ครับ
มันก็เหมือนทุกอย่างมันองค์ประกอบ ในบารมีของวัดที่จะเป็นแหล่งอะไรตั้งแต่สมัยเก่าๆ
อ๋อก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าที่นี่มีมานานแล้ว
ใช่ครูบาอาจารย์บอกมันเป็นถิ่นที่สัตว์จะมาอยู่พวกนี้ มันก็ต้องดู
อ๋อ
โดยสัญญาณสัญชาตญาณของเขาเนี่ยเพราะพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ คือทุกฤดูก็จะอยู่ที่นี่ตลอด
อยู่ตลอดเย็นประมาณพบค่ำ เขาจะบินออกไป บางทีอาตมาในความคิดจะใส่ชิป พอพวกมหาวิทยาลัยเขาจะมาตรวจเช็คว่ามีเชื้อไหมใช่ไหมถ้าเราฝังชิปเนี่ย
อ๋อ
มันจะรู้เลยแล้วจะกลับระยะทางว่าเขาบินไปถึงไหนแบบฝรั่งนะแต่นี่เราไม่มีไอเดียถึงขนาดนั้นในความคิดอาตมานะตอนนี้จะรู้ว่าเขาจะบินถึงไหน
อ๋อ
ตอนนี้รู้แต่ว่าอาตมาคิดว่าน่าจะถึงราชบุรีหรือนครปฐมถึงแน่นอน แล้วเช้าตอนพระจะกลับพระจะบิณฑบาตเนี่ยจะสวนกับพระเขาจะเริ่มกลับวัด กลับมาที่เดิม มีบางตัวอาจจะหลง หรือกลับไม่ทันหรือเหนื่อยล้าก็ยังมีตกค้างตามสถานที่ต่างๆ
เพราะว่าค้างคาวนี่จะหากินช่วงตอนกลางคืน
คือใช่ทั้งวันนี้เขาจะอด
ช่วง อ๋อแต่มาอีกที
เป็นสัตว์ที่คุยอาจารย์ดีเจ้าว่าเป็นสัตว์ที่น่าสงสาร
ครับ
น้ำไม่ได้กินเลยทั้งวันนะแล้วก็ห้อยหัวอยู่อย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมมันก็จะอยู่อย่างนั้นเป็นสัตว์
แต่ในแต่ในบริเวณเนี่ยจะมีเฉพาะโซนนี้ใช่ไหมอาจารย์
ตัวนี้ตัวนี้เดียวแล้วขึ้นไปทางนู้นไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเพราะอาตมาก็เพิ่งมาอยู่ได้ปีกว่า ให้กลับมาที่นี่
มีอย่างนี้มานานละตั้งแต่สมัยก่อนละ
เพราะมันไม่มีใครใช่มันมีนานแล้วก็บ้านอยู่ที่นี่แล้วเรียนจากโรงเรียนคริสต์
ครับ
แล้วก็ไปจบที่มจรหนองคาย
อ๋อ
รุ่นที่หกสิบห้า
แล้วจบหนองคาย
ได้
อ๋อศิษย์มจรด้วยกัน
อ่า <laughs>
ไปอยู่ไปอยู่ที่อุดรอาจารย์ก็บอกไปเรียนจากอุดรแล้วก็ไปเรียนไม่ออกส่งไป
ครับ อ๋อ
เช้าก็เรียนที่มอ
ครับอันนี้ก็มาจากมจรด้วยกันครับ
อาจารย์คุยสารบ่ครับ
คนที่นี่แต่ว่าอีสานมาได้ไม่ออกบอก
อ๋อ แต่ว่าอีสานบ่ได้
เออก็อยู่ปากช่องเพราะอยู่อาจารย์ตอนบวชที่วัดหนัง
อ๋อ
อาตมาก็เข้าไปอยู่ที่ปากช่องสายหนองประพง
อ๋อหนอง
อ๋อ
พอออกจากหนองพงพอภาษาหกอาตมาก็มาเรียนวกะที่วัดรถ
ว่าโปง
ครับ
พอราชรถเสร็จก็มาอยู่นี่สองปีเจ็ดแปดนั่งทาสีไม้แกะ ช่วยงานวัดพอเสร็จจบนักธรรมเอกก็ไปอยู่อุดรมาช่วยงานสงฆ์ที่สาขาหนองประพงที่อุดร
อืม
อาจารย์บอกว่าว่างก็ไปเรียนมจรอ่ะเรียนก็เรียน
ครับ
ก็เรียนจนจบพอจบห้าพรรษาช่วยอาจารย์ห้าพรรษาก็กลับมาอยู่วัดหนังพอดีที่นี่อาจารย์ท่านมรณภาพ
อ๋อ
เราก็เลยไม่นิยม
มีเจ้าอาวาสไหมครับปัจจุบัน
ว่าแต่
นะ
มีเจ้าอาวาสไหม
นี่
อ๋อหลวงพ่ออาจารย์เป็นเจ้าอาวาส ก็ว่าอาจารย์เพิ่งมาอยู่พรรษาแรกเนาะคือเขานิมนต์มาอยู่เลย
ได้ ใช่เจ้าคุณวัดหนัง
อ๋อครับ
รองภาคหนึ่งอ่ะให้กลับมาบ้านเกิด
อ๋อ อาจารย์เป็นคนคนบ้านนี้อยู่แล้ว
นี่พ่อแม่อยู่ที่นี่ปู่ย่าตายาย
อ๋อ ก็เลยกลับมาประจำที่บ้าน
ใช่เห็นที่นี่แต่เด็กทุกคนมันเห็นจนหมดแล้วชาวบ้านเขารู้จักมันก็เลยเป็นเข้ากับชาวบ้านได้ก็พัฒนา
ครับ อ๋อ
ปรับภูมิทัศน์ค่อยๆว่า
ครับครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับที่จะให้ความรู้ครับ
เราสาย สายพัฒนาไม่ต้องกลัวหรอก
ดีนะครับ
รู้มันต้องทำเองหมดแล้ว
คอยพัฒนาไปนะครับเนาะครับ
ใช่ ก็ปรับให้มันดีให้มันสะอาด
ครับ
ให้ชาวบ้านช่วยกันตอนนี้ก็อุดน้ำอยู่
ครับ
น้ำมันเริ่มดันเข้ามาแล้ว
ก็ค่อยทำไปนะครับ
แต่น้ำไม่ท่วมนะแต่เราต้องไปอุดท่อ
ที่นี่ไม่ท่วม อ๋อ
ต้องไปอุดท่อไงไม่ให้น้ำมันดันเข้ามา
เพราะว่า เห็นเข้ามาปรับปรุงอะไรเยอะแยะเลย <laughs> ครับกราบขอบคุณอาจารย์มากครับครับ
ใช่ค่อยๆทำ ได้ได้ได้
ไปจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิต่อไปเฮาก็สิไปวัดพระธรรมกายกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดถ้าติดตามชมได้เลยค่ะ